เฮ้ยมึงไปแกล้งอีอ้วนกัน
ไปกันแกล้งอ้วนไหมเออไปดิ
ไปเถอะอยากแกล้งมันมานานแล้วไม่ได้แกล้งมันตั้งนาน
เออ เออหมันไส้ อ้วน
อีอ้วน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 
อะไรมึงเล่นอะไรมึงอ้วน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 
มึงร้องไห้มึงร้องไห้
เฮ้ย อะไรเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไร
ไม่มีเพื่อนเหรอเราเพื่อนให้ก็ได้นะ เดี๋ยวพาไปเที่ยว
เต้
มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมหยุดเสียที แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปกี่สักที แต่ว่าความรักก็ยังคอยฉันทำแบบนี้ ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมจะรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
ชอบอีอ้วนอ้วนอีกินติ่ม
อ้วน ไม่ดูสารรูปอ้วน
ใช่ใช่ใช่อ้วนอ้วนใช่
ใช่ อ้วน
ใช่
เธอจะมาว่าเพื่อนเราทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะก็เพื่อนมันอ้วนอ่ะ
ก็เพื่อนเธอมันอ้วน
ก็ขอมือเธอถ้านิสัยไม่ดีก็ไม่มีอะไรคบอยู่ดีอ่ะ
ทำไมก็ของทั้งสามคนเออ
อย่างน้อยฉันก็หน้าตาดีแล้วกัน
เออดูกินไอติมที่ซกมก นั่นคนหรือหมู ไปดีกว่าเบื่อ อ้วน
นี่เอลซ่า เราว่าเธอลดความอ้วนดีกว่านะ จะได้ไม่มีคนมาล้อเธออีก
ทำยังไงล่ะมียาลดความอ้วนเหรอ
ไม่ มันมีวิธีที่ดีกว่านั้น คือเธอต้องควบคุมอาหารและออกกำลังกาย
โอลาฟขอบใจนะ ที่แนะนำเรามาตลอด
ถ้าเธอหุ่นดีแล้ว เรามีอะไรจะบอกเธอ
อืม ถึงบ้านเราแล้วเราไปก่อนนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ดึงอีกค่ะ หนึ่ง สองปล่อย หนึ่ง สองปล่อย หนึ่ง สอง
เธอใครอ่ะ ขอโทษนะ เราเธอไม่ได้
เราเอลซ่าไง เธอจำเราไม่ได้เหรอ เราทำตามที่เธอบอกแล้วนะ ผลเลยออกมาเป็นแบบนี้ไง คือเรามาทวงสัญญาที่เธอให้ไว้เมื่อ3 เดือนก่อนน่ะ
นั่นเธอจริงๆเหรอ อ๋อ สัญญาที่เราให้ไว้เมื่อ3 เดือนก่อนอ่ะ เราชอบเธออะ
จริงเหรอ เราก็ชอบเธอเหมือนกันนะ
งั้นเราเป็นแฟนกันนะ
อ๋อ ได้สิ เออได้
มึงนั่นมันเอลซ่าเหรอวะ
เฮ้ยใช่เหรอวะทำไมมันสวยวะ
นี่มันสวยพวกเราว่ะ
อุ้ยแม่งสวยจังวะแม่งผอมลงตั้งเยอะ
เฮ้ย
ตอนแรกยังดั้งแหมบอยู่เลย
ยอมไม่ได้ ไปกันเถอะ
เหมือนหมู
เออ ไปกันเถอะ มึง
ไอ้เอลซ่าทำไมมันสวยจังวะ
แล้วเหรอ
แหมยุ่งเลย
นี่นางเอลซ่าฉันไม่ใช่แกเหรอ ไปทำอะไรมาเหรอ
ก็สวยมากแม่
ไปทำอะไรมาเหรอ แต่ก่อนนั่งกันแมบนี่
เออนั่งกับแมบ
หน้าแกก็เหมือนหมูนี่
อูดอูดด้วย
นี่แกคิดว่าแกสวยมากปะ คิดไหมฉันถามไม่ตอบ เป็นไงล่ะก็ฉันสวยกว่าเธอแล้วดิ สวยกว่าแล้วไงอ่ะ กำพืชเดิมแกมันก็ยังอ้วนยังหมูอยู่ดี
ใช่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 ไปสั่นมาป้าดังอ่ะดังอ่ะ
ไปกันเถอะพวกแก
เออเบื่อเบื่อแบบหนังหมู
ไป
ฉันต้องคู่กับเธอมีเพียงแต่เธอแค่เธอเท่านั้นที่คอยเติมสิ่งที่ขาด ช่วยประคองเมื่อฉันพลาด ให้เราได้เดินต่อด้วยกันฉันต้องคู่กับเธอต้องมีแต่เธอคู่กันเสมอตลอดจนนิรันดร์
กินไอติม ไปอีกนางหนึ่งไปเอาตังค์ โอ้กินปะ เอากินติมป่ะ ลุงมาแล้ว เย่ จอดตรงนี้เลยลูก อ้วนแล้วยังกินไอติมอีก
เออ
ไม่ดูสารรูปตัวเองเลย
โอ้
ตายตาย
อ้วนอ้วนแล้วยังกินไอติม
ไม่ดูสารรูปตัวเองเลย
เออไม่ดูใส่รูปตัวเอง
เธอจะมาว่าเพื่อนเราทำไมอะ
เอ้า
ก็เพื่อนเธอมันอ้วน
เออมันอ้วนอ่ะ
ผมบอกมันเธอนิสัยไม่ดีก็ไม่มีใครคบเหมือนกันเนี่ย
จริงหรือเปล่า
ให้มันเป็นสีชมพู แค่ให้หัวใจของเราได้รู้ ว่ารถคันนี้เป็นสีชมพู yeah ไปไหนก็ไปกันทุกคืนทุกวันขับแล้วโล่งใจ เมื่อความสุขมาพบชีวิตก็สู้ต่อกันไป